ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ของดีทีเด็ดกะมีมาฝากพี่ฝากน้องแล้วเด้อครับพี่น้องครับ กับก้องนาเชือก เอานี่คู่แม่ลูกทีเด็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะสิมีงัวแม่ลูกมาให้พี่ให้น้องอยู่นี่ได้เลือกได้ชมอยู่สองคู่สองคมนะครับ แต่ว่าเป็นเฟรมใหญ่แล้วกะบัดนี้งัวท้องอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องครับ งัวท้องนี่ต้องบอกว่ามีแต่เฟรมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับ งัวท้องนี่มีแต่แดงๆใหญ่ๆ ให้ห้าโตนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็น่าจะท้องแรกนะครับ นี่ก็สิพามาเบิ่งของก้องนาเชือกนี่ พิกัดเพิ่นก็อยู่ที่บ้านวังหิน ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ อ่างๆใหญ่ๆ เดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งรายละเอียดทีละโต ผมสิเบิ่งมุมไกลๆให้เบิ่งก่อนนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไว้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้ก็ทีเด็ดคือกัน เอาจังไปเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็สิไปทักทายกับทางน้องก้องกันครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ของพี่บุญชูนะครับ มื้อนี้ผมก็มีงัวแม่ลูกแม่ท้องนะครับ แม่สาวนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงคือเก่าครับ สำหรับพิกัดผมก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังหินนะครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมก็ 080-235-8286 นะครับ ID ไลน์ก็ 061-169-7095 นะครับ เฟซผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก้องนาเชือกครับ พิมพ์ว่าก้องนาเชือกเห็นเลยนะครับ ID ไลน์ก็ 061-169-7095 เป็นคนละเบอร์กับเบอร์โทรนะครับ ต้องใส่ช่อง ID ไลน์นะครับ จั่งค่อยสิขึ้นนะครับ สำหรับการรับประกันตำหนิของผมรับประกันตำหนิ 1 เดือนนะครับ หน้าแดงหางดอก ส่วงสุด มดลูกออก ขาถกนะครับ รับประกัน 1 เดือน แล้วงัวท้องของผมนะครับ มีคลิปวิดีโอตรวจท้องทุกโตนะครับ รับประกันทุกโต สำหรับการส่งกะผมส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับ หมายถึงว่าส่งในทั่วไทยแหละครับ แต่ว่า 100 กิโลเมตรแรกคือส่งฟรีครับผม
นี่นะครับ ได้รายละเอียดแบบชัดเจนไปแล้ว เบอร์แรกก้องเจ้าตัวใด
เอาแม่มันใหญ่ๆแดงๆนี่ครับ
เอา ทีเด็ดเลยนะครับพี่น้องหัวโล้นท้องแดงจึ่งขึ่งนะครับ
แม่นครับ
ตัวจริงนี่ครับ ท้ายบักนาวตัด แล้วก็เป็นตัวที่เต็มคัก อ่ะ ตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือน ท้องพ่อใด
ตัวนี้นะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ ท้องกับ KF72 นะครับ ได้ 6 เดือน
KF72 6 เดือน
ความสูง 145 ครับ รับประกัน
รับประกันสูง 145 นะครับ อ่างๆ ตัวเต็มคักคัก
เต็ม พี่น้องครับผม หนาตึ๊บเลยครับ ผู้ใดมักงัวดูกหมู กินง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ นอนง่ายๆ ไปเลี้ยงตัวนี้ครับผม
เปิดเท่าไหร่ก้องตัวนี้
เอา 35,000ครับ
35,000นะครับ ผู้ใดมักหัวโล้นแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะเต็ม เดี๋ยวจะให้เบิ้งหลังนะครับ พี่น้องครับ นี่ หลังมันจนสิแตกออกแล้วนะครับ พี่น้อง
แม่นครับผม แผ่นหลังบักกว้างเลยครับ
หูสั้นๆ บรามันสวยๆ
หูกินกินติดบรามันหลายครับผมนี่
บรามัน หูสั้นคักเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ หูกินกินสั้นๆเลยครับนี่
ใผอยากได้สั้นกว่านี้ก็กรรไกรเล็มเข้าไปอีกก็ได้นี่มันสั้นให้แล้ว
แม่น เบิ่งท้ายครับผมนี่ ย่างเบิ่งเลย
นี่ให้เบิ่งท้ายย่างไปพร้อมนะครับเนาะ เบิ่งนี่ งามๆนี่แหละครับผม
บักหนาบักใหญ่เด้อครับเดี๋ยวตัวนี้ ตัวจริง ขายราคาเนื้อให้เลยครับ
หนาใหญ่นะครับ 35,000 ส่งได้ทั่วไทยเด้อครับ
แม่นครับ ส่งได้ทั่วไทยครับผม
แต่จะฟรีให้ 100 กิโลเมตรแรก
แม่นครับผม ทางนั้นก็แดงเสมอกันครับ พี่บุญชูย่างเบิ่งเลย
จะพาไปเบิ่งฝั่งซ้ายของน้องเขานะครับ
นี่ครับ
บักพร้าวก็ใหญ่ นี่ แดงสีเดียวกันเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
แดงสีเดียวกันเลยครับ
นี่ให้เบิ่งท้ายย่างเลยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งกันได้ครับ โอ้โหครับนี่ โอ้โห
นี่ให้เบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ นี่เบิ่งทางท้าย
ใหญ่ครับ โอ้
เดี๋ยวไปนี่นมกับบ่ติงนะครับพี่น้อง
แม่นครับผมนี่
นี่
หนาใหญ่เลย
อ้วนส่ำหมูแล้วล่ะครับผม
แม่นครับผม ผู้ใดมักงัวดูกหมูต้องตัวนี้ครับ
นี่ นี่แหละครับ เบิ่งมุมนี่นะครับเนาะ
ครับผม
หูกินกิน หูสั้นๆ นี่แหละ ตัวใหญ่ๆ ตำหนิบ่มีหยังเด้อพี่น้อง
บ่ครับผม รับประกันตำหนิ รับประกันเชื่องเด้อครับ นี่กัน
แล้วก็ประกันหูประกันเชื่องพร้อม เดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บอีก ให้เบิ่งทาเก่าทายางตำหนิไม่มี
ท้องใหญ่แล้วครับ 6 เดือนแล้ว เป็นแม่สาวท้องแรกเลยครับ นี่ท้องแรก แต่ว่าท้องที่สองที่สามนี่เบิ่งบ่ได้ครับนี่
ครับ อ่ะ
เบิ่งหูครับ เบิ่งหน้าตรงครับ กิน
อ่ะ ผู้ใดมักไซส์ใหญ่ๆนะครับ อ้วนๆ ประกันท้อง พี่น้องเห็นแผ่นหลังไป เราจะเด้ขึ้นให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ นี่ หลังเต็มคักๆ นี่ อ่าง
ๆ บักใหญ่ครับตัวนี้ มาเบิ่งตัวแท้ก็ได้ครับผม
นี่นะครับพี่น้อง ตัวแรกเบอร์ 1 เบอร์ที่ 2 เอาตัวใดก่อน
เบอร์ 2 เอาแม่ม่านไซส์ใหญ่ๆคือกันครับเนี่ย
มื้อนี้งัวท้องมีแต่ไซส์ใหญ่เด้อครับ
แม่นครับผม
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ใหญ่ครับผม
ท้องจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้เป็นแม่ท้องที่สองนะครับ ท้องกับ KF72 นะครับ เป็นคอกเดียวกัน ความสูง 155 ครับ
สูงประมาณ 155 เด้อครับ
แม่นครับ แต่รับประกัน 150 บวกครับผม แต่ว่าวัดได้ 155 แหละ แต่ว่าถ้ามันเกินเนาะ แต่ว่าผมตีต่ำไว้ให้เลยคือ 150 บวกครับ
ครับ ตัวนี้กล้องเปิดเท่าไหร่
35,000 กันครับ
ตัวนี้ 35,000 คือกันนะครับ
บักใหญ่ครับเนี่ย บักใหญ่ครับ
ไผกำลังหาไซส์ใหญ่ๆอยู่เนาะครับเนาะ มาเอาตัวนี้
ท้องให้เรียบร้อยครับผม รับประกันท้อง รับประกันตำหนิ
นี่ บ่มันใหญ่ซื่อๆ ที่พี่น้อง ใหญ่ทุกส่วน กระดูกก็ใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม สมส่วนครับตัวนี้
โบดนะครับเนาะ เป็นงัวคอกเดียวกันกับตัวเมื่อกี้
แม่นครับ คอกเดียวกันครับผม
นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ
นี่บักใหญ่นะครับนี่
นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ นี่เบิ่งทางท้าย นี่แหละพี่น้องครับ เอาหาแม่บอกหมูใหญ่ๆยังสี่ไปนะครับ
แม่นครับ ผู้ใดมักงัวใหญ่ครับนี่
นี่นะครับ นี่ให้เบิ่งท้ายเก่าท้ายยาง เดี๋ยวสิเบิ่งสีชัดๆนะครับ มุมนี้นะครับ เอายืนขึ้นลูกวันนี้ เดี๋ยวบุญชูจะพาเบิ่ง นี่สีชัดๆ นี่แหละตัวจริง ไผมักไซส์ใหญ่นะครับเนาะ ก็มาเอาตัวนี้ไป
ใหญ่ๆครับตัวนี้
อ่ะ นี่ชัดๆ อ่ะ เบิ่งท้ายยืน อ่ะ
ครับ
อ่ะ นี่
35,000คือกันครับราคา
สาม
เดียวกันครับผมทองกับK72 ตัวนี้นะ5
ครับ
เดือนตัวนั้นเนี่ย6 เดือนครับผม
ครับผมนี่
คอกเดียวกัน
จังผู้ใดมีงบอยู่5-6 หมื่น 7 หมื่นจากเงาคูแท้กันเอางัวทองนี่ครับนี่ถามเอานะครับต่อเอาอีกนะครับ
ครับ นี่
นี่กระโหลกบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
บักไงครับตัวนี้บักไงเลยพี่
ตัวจริงนี่ย่างใหญ่ได้แหละแข้งขาใหญ่ๆ
มันเป็นงัวเงินแหะแสนเก่าหมดแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันถือเขาก็ขายตามถือ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้กำลังขยับเลยนะครับผู้ใดหายากแล้วครับผมก็อยากหาไม่พี่น้องอยู่แต่ว่ามันได้ซ้ำนี่
งัวใส่ใหญ่นี่มันหายากเด้อพี่น้อง
แมนครับหายากเขาเจ้าบ่ค่อยนั่นออกมาครับบ่ทันเวียดนามเขาเก็บหมด
เห็น นี่
นี่
นมหน่อยๆอยู่พี่น้องตัวนี้
ถ่ายเต็มๆ
ถ่ายเต็มๆอ่ะเบอร์ที่สอง ตัวที่สามกล้องเอาตัวใด
เอาตัวที่สามเอาตัวนี้ครับเนี่ย
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง
ใหญ่คือกันครับเนี่ย
ใหญ่แล้วก็อ่างๆนะครับ
เอาผู้ใดมางัวอ่างงัวใหญ่ครับเนี่ย
โอ้ตัวอ่างหนาเอามูนี่ให้ลูกหนาอ่างแน่นอน
โอ้ยบ่ต้องห่วงครับผมเนี่ย
ตัวนี้มันท้องจักเดือนแล้วนะกล้อง
ตัวนี้เป็นแม่ทองที่สองนะครับความสูงกับ145บวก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 ไปหา150หมดแล้วครับ
ครับ
ทองครับไออาปาเช่ครับ
ท้องอาปาเช่มีเอกสารให้นะครับท้อง4 เดือน
4 เดือน มีเอกสารใบหลอดครบครับผม
ใบหลอดครบ ลูกที่สองเนาะ
ครับผม
ใส่กับประมาณเป็น150พุ่นละพี่น้อง
แมนไปหา 150แดงเต็มคือผมตีต่ำในพี่ 145บวกขึ้นไปขันต่ำกว่านั้นคือบ่เอากันครับ
เมียน นี่
รับประกันครับ
อ่ะเบื้องหน้าตรงนะครับ นี่เบื้องแข้งขา หูสั่นนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้
ทางนั้นก็แดงเสมอครับ
นี่นะครับ ตัวนี้ไอ้กล้องเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้เบาๆได้พี่ตัวนี้28,000ครับ
ตัวนี้28,000ครับพี่น้องครับเปิดเบาๆให้เลยนะครับเนาะ28,000อ่ะ
ครับผม อันนี้คือราคาต่อรองกันได้นะครับเนี่ย
อย่าไปลูกอย่าไปนี่
เอายางเบิ้ง
เดี๋ยวที่พาเบื้องด้านข้างให้มันมุมชัดๆนะครับพี่น้องไว้ใส่ไปอีกลูก อ่ะนี่ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวก่อนดันท้ายไป
โหครับเดี๋ยวผมจับให้
ดึ งเดินหน้าไปทางนั้น เดี๋ยวจะให้เบื้องสีชัดๆนะครับเด้อ ไว้ใส่ไว้ใส่
ไว้มาพี่
อันนี้ไว้ให้ไม่ให้พี่น้องเห็นสีชัดๆซื่อๆดอก
นี่สีเพื่อนนะครับ
อ่ะเดินหน้านิดนึงลูก โอเค
มันหูอะไร
อ่ะ นี่อ่ะ นี่แหละ28,000เนาะ
แมนครับผม
นี่ 28,000 อ่างๆง่ายๆนี่แหละครับ
หูเชื่องครับ รับประกันทองนะครับผมตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ประกันทองมีคลิปอัลตราซาวด์ให้นะครับพี่น้องครับ
แมนครับหูเชื่องครับผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับโบเต็ม
ตอนนี้บ่มีอย่างเนาะ
ครับผม
ตัวเบอร์ซี่ครับ
เอาเบอร์ซีเอาแม่ม่านด้วยกันครับเนี่ยแม่ม่านคือกัน
อ่ะโอเคเอามูนี่ได้มุมแสงละตัวนี้ก็เต็มดีคือกันนะครับ
งัวลูกหมูครับตัวเนี่ย ครับผมเป็น
เป็นงัวทองคือกันตัวเต็มดี
ตัวนี้สีออกแล้วพี่บ่แม่นได้7 เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง7 เดือนถือว่าท้องแก่แล้วพี่น้อง
ครับก่อนปีใหม่อยู่แล้วครับเนี่ยตัวนี้
ท้องกับพ่อใด
ตัวนี้ทองกับช็อกโกแลตครับผม เป็น
ช็อกโกแลต
แม่ทองที่สองนะความสูงกับ145นะครับทองกับช็อกโกแลตได้7 เดือน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้29,500ครับ
ตัวนี้29,500ตัวเต็มดีนะครับนี่ไฟอยากจ่ายยกคูไปนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่น
นี่อ่ะเบิ่งมุมไก่ตัวนั้นอีกทีนึงนะครับเด้อตัวใหญ่ตัวลามไม่หลีตัวนี้
แม่นครับลำลามอ้างลึกๆครับ
ลำใหญ่ๆตัวนี้29,000ใช่ก่อน
29,500ครับตัวนี้
29,500ตัวนี้หน่อบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ทอง7 เดือนแม่นเป็นงัวดูกหมูนะครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง
งัวดูกหมู อ่ะเบื้องหน้าตรงนะครับเนาะ แข้งขา ดำขึ้นสูงนะครับ นี่ยังอ้าง
มีแต่หนาๆครับมือนี่ใหญ่ๆ
อ่ะ หนาๆใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับผม
สิย่างอ้อมไปเบิ่งทางท้าย นะครับ ตัวจริงบักใหญ่เลยล่ะ นี่ ใหญ่เต็ม นะครับนี่อันนี้ท้อง7 เดือนเหรอเด้พี่น้อง
ท้อง7 เดือนครับน้ำเดินเหรอ
นี่7 เดือน
หู้ครับหู้ทุกโตได้ครับนี่รับประกันหู้เชื่องนะครับนี่หู้ทุกโตจับได้บายได้ทุกโตครับ
นี่
นี่นะครับ
นี่นะครับเบิ้งถ่ายยืนเต็มมางาง
อย่างไงเบิ้งไล่นี่
มาเบิ้งไล่นี่ชัดๆนะครับเนาะ เอางัวทอง
ใหญ่ครับนี่บักใหญ่ตัวนี้
4 ตัวมีแต่ใส่ใหญ่นะครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่ครับมันนี่
แล้วแต่มักตัวใดนะครับเด้อ ตัวที่หาทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
ตัวที่หาเอาแบบยาวๆใหญ่ๆครับเนี่ย
เดี๋ยวได้พี่น้องผมย้อนให้พี่น้องเบิ้งตัวนี้กันสำหรับผู้อาจจะเห็นว่าท่านได้ชัดเนาะสีเมื่อกี้มันอาจจะมืดโพดเอ้า อันนี้เบอร์4เอ้ยเบอร์3นะครับ
ครับผม
นี่อ่างๆไงเด้อครับพี่น้องครับนี่ สูงเบียด150ครับพ่วงหางยาวๆเอา ชัดไปมุมนี่ ไปเบิ้งตัวที่หางวท้อง
ตัวที่หาผู้ใดมักล้ำโตยาวๆเป็นแม่สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกตัวนี้
ตัวนี้ก็
ตัวยาวโค้งสร้างบักง่ายเลย
ง่ายครับเนี่ย
150เท่าไหร่ผู้พี่น้อง
155ครับรับประกันครับ
155ได้
ตัวนี้นะครับรับประกันเลยเด้อ155เป็นแม่สาวทองแรกนะครับตัวนี้
เป็นงัวสาวทองแรกนะครับพี่น้อง
ทองกับพริกแดงครับ
ทองพริกแดง
ครับผมได้4 เดือน
ได้4 เดือนพริกแดง
รับประกันความสูงนะครับ150บวกไป แต่ว่า155ผมวัดได้อยู่แต่ว่าเขารับตีตั้มไม่ให้ครับคือตีตั้มทุกตัว
นะครับเนาะ
ครับผม
บ่เป็นตัวน้อยดิพี่น้อง
บ่น้อยเด้อครับนี่บักเง่าเลยครับนี่
กล้องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ 29,900เป็นราคาขายเลยนะครับ
อันนี้
งดต่อครับเฉพาะตัวนี้ครับตัวเดียว
อันนี้เป็นตัวนี้บอกมองเอาเลย
มองเอาเลยครับมองเอาเลยตัวนี้
นี่พี่น้องอยากรู้ว่าลูกสูง155สำหรับเอามาแต่ละเม็ดแทกขึ้นเสามันสูงเท่านั้นละถ่ายมันนะครับเนาะ นี่นะครับได้ตัวใหญ่แล้วก็ได้ตัวยาวพร้อมนะครับ
นี่โบทเต็มเครื่องนะครับโบทปลายหูโบทคอขาโบทปลายสายดือโบทหลังครับโบททุกส่วนไทยเต็มดีครับเลยครับ
แข้งขาดำขึ้นสูงเลยนะครับ
แมนครับผม
เราจะพา
ไทยเพิ่นนี่เป็นสี่เหลี่ยมได้เลยครับเนี่ยตัวนี้
นี่นะครับถ่ายเอา นี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งหลายๆมุมใส่กันเอา นะครับ
นี่เบิ้งไทยครับผมโอ้ไทยต้นดีครับเพราะว่าตัวนี้
เอายืน ลูก นี่ นี่นะครับเอาผู้ใดมักใส่ใหญ่กะเอาตัวนี้ไปพิจารณานะครับเนาะ
แมนครับผม
หัวทองมีอยู่หาตัวนะกล้องเนาะ
ครับผมมีหา
ต่อไปเป็นแม่ลูก
เอาต่อไปเป็นแม่ลูกเอาใส่ผู้ใดมักสีเขาเรียกอย่างมุ้งบักตาล
สีบักตาล
โอ้สีบักตาลเนาะ
นี่ที่ผมว่าตัวนี้ลูกงามๆแล้วก็แม่ใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องลูกตัวนี้อนาคตไกลสีแดงเข้มสังเกตเลี่ยมโตหนอกต่างๆมึงเด้อลูกเอาเบิ้งลูกก่อนนะพี่น้อง
เอาเบิ้งลูกก็ได้ครับ
ลูกพ่อได้ในกล้อง
ตัวนี้เป็นแม่ท้องที่สองเอ้ยแม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองนะครับลูกสาวเป็นของอาปาเช่
จัก พอเดือน2 เดือนไปนี่เดือน
เดือนแน่ๆครับ
เดือนนี้อาปาเช่ตัวแม่เด้อครับลูกคนนี้
ตัวแม่ครับผมตัวแม่ครับ
นอกตั้งหลังเปอ่ะ
ครับผม
งามๆนี่แหละเบิ้งแผ่นหลังเอาเบิ้งลูกชัดๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อ เบิ้งตัวเลี้ยมลูกเด้อครับพี่น้องนี่
แม่นครับแม่เพิ่นก็150รับประกัน150ครับ
อันนี้ใส่150ได้เด้อครับพี่น้องรับประกันให้แล้วก็ตัวยาวยาวบักคักคือกันล่ะ
ได้ครับผม ยาวครับผมเป็นงัวเกลืองดีครับหนอกตั้งหลังตรงคือผสมส่วนครับงัวตัวนี้
แม่น แม่นพี่น้องเห็นตัวยาวๆเมื่อกี้บอสออกลูกเป็นจังไดเห็นบ่นั่น
นี่
เบิ้งเลี้ยมเอา
เอาลูกสาวไปใกล้แม่เนี่ยเอา
โอเค ตุกคู่นี่กล้องเปิดเท่าไหร่
คู่นี้นะครับเอา 37,500ครับ
37,500 ได้งัว
บักไงเลยครับพี่บุญชูครับบักไงเลย ตัวนี้
ได้งัวใส่บักใหญ่นะครับพี่น้อง
บักไงเลยครับนี่
อ่ะได้งัวใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เบิ้งมุมอันนี้เน้นเบิ้งผลงานนะครับลูกตัวนี้แหละครับผม
บักเนี่ยแม่นครับผู้ใดมักว่ามุมบักตาลออกลูกมาเป็นสีแดงแบบนี้ครับเนี่ย
37,500 นี่นะครับ อ่ะ
ไอ้แม่เพื่อนนี่ก็หูเชื่องนะพี่จับได้บายได้ครับผมนี่เอา
หูเชื่องๆนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ้ง
เดี๋ยวนี่จับให้พี่มันยูเบิ้งเลยนี่ครับ
นะครับ เบิ้งไทย อ่ะเบิ้งมุมนี้เด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่
นี่ลูกสาวเพื่อน
งามๆนี่แหละครับผม มักของดี
หูครับหูจับได้บายได้ครับ
ใส่ใหญ่ๆนะครับ
ผู้ใดมักง้อใหญ่ๆหูเชื่องๆนะครับนี่ตัวนี้เลยนี่ลูกสาวเพิ่นกับอนาคตไกลครับผม นี่
นี่อ่ะ นี่เอาเบิ้งมุมนี่นะครับเอาให้เบิ้งมุมนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ครับ บักไงครับผม สูง175นะครับแต่หัวเพิ่นถ่วมแต่ว่าท้ายเพิ่นนี่150 ครับรับประกัน
ครับ ดูมุมนี้ก่อน
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวที่ภาพเบื้องท้ายครับ หลังเห็นไป นะครับ นี่ สีนี่ข้างเดียวกันแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้จับให้เบิ้งแล้วครับเชื่องครับผมเชื่อง
ตัวใหญ่ จับได้
รับประกันเชื่องทุกตัวครับนี่
นี่ผู้ใดมาของดีกะมาเอาคูนี่ครับ งามแท้แน่นอน
งามครับผมมาเบิ้งตัวแท้ครับอยากให้มาเบิ้งตัวแท้มาจับมาบายมาลูบมาเบิ้งครับผม
มันเชื่องพอไหมพี่น้อง
เชื่องไหมครับแมนเป็นแม่ลูกอ่อนครับออกลูกมาเชื่อง นี่โอ้ลูกสาวแม่อนาคตไกลเลยเนาะพี่เนาะ
อนาคตไกลมากเลยครับพี่น้อง
เบิ้งครับลูกสาวเพิ่นแตกหลังแตกมาง่าเนาะเบิ้งเพียงก่อนนะ
นี่ หลังเปแล้วก็ท้ายบักน้าตัดมาตะหน่อย
ผลแมนครับ
เอาครูนี่เบิ้งโดนๆจังหน่อย
น้ำนมสุดยอดครับตัวนี้
ญาติเมื่อเสือกับมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับ
แมนครับผม 37,500ครับ
ครับเอา ครูต่อไปครับ
คู่ต่อไปเอาแม่ลูกผูไหมพี่
เอาแม่ลูกผู
นี่มีคู่หนึ่งเป็นไอพอพันธุ์ใดพอละตัวนี้
ตัวนี้ก็ลูกเป็นอนาคตพอพันธุ์นะครับพี่น้อง
แมนครับ
เห็นนะครับ
เอาเนี่ย เดี๋ยวผม
ตัวนี้เป็นในลูกผูงามๆเลยเด้อพี่น้องครับ ลูกผูสวยๆลูกจักเดือนแล้วลูกพอได้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวผู้ลูกที่สองครับแม่เพิ่นนี่รับประกันเลย145ถึง150ครับผม
แม่ใส่145บวกไปหา 150
ลูกไส้เป็นของบักไอ ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
ได้4 เดือนครับ
แม่ทับไปก่อน
แม่ผสมกับไอ ฮุตตันไว้บ่แม่นสิ2 อาทิตย์ครับประมาณในใบแมนนะ2 อาทิตย์
สองรุ่นสามเด้อพี่น้อง
2 รุ่น 3ครับผม
คู่นี้กล้องเปิดเท่าไหร่
เอาคู่นี้เบาๆได้พี่คู่เนี่ย25,000ครับผม
25,000ได้ครับเบาๆให้เลย
เบิ้งลูกซ้ายเพิ่นหัวตะได้4 เดือนเบิ้งไทยครับเป็นกล้ามออกมาล่ะ
เบิ้งลูก 4 เดือน แม่ โบดนะครับพี่น้องเอาเบิ้งเอา
แมนครับผม เบิ้งลูกไส้นะครับผมมา
ให้ลูกสีแดงเข้ม
เขาทับคุ้มฝูงได้อยู่แล้วครับนี่
ครับ
เบิ้งกล้ามไทยเพิ่นมาเลยนะครับหัวตะ4 เดือน
นี่ งัว4 เดือนพี่น้องครับ เบิ่งผลงานเอา ผู้ใดหาที่เป็นแม่ลูกผู้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่ เอาไอ้ลูกเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้
แม่นครับ ได้ครับ 25,000 ครับ
ครับ 25,000
แม่นครับ
นะครับ
อันนี้คือต่อได้เด้พี่ ต่อได้เด้ครับ ส่งฟรีพร้อมครับผม ต่อได้ส่งฟรีครับ
ต่อได้ส่งให้ฟรี
ครับผม
นี่ อ่ะ นะครับ
นี่ครับ เชื่องคือกันเด้พี่ เชื่อง เชื่องทุกโตครับ รับประกันเชื่องทุกโตครับผม
นะครับ
นี่
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้แม่ลูกมีสองคม
เป็นตาเลี้ยงครับ เป็นตาเลี้ยง
แล้วก็ผู้ใดอยากได้งัวสาวมีเด้อครับ เป็นคู่หนึ่งอยู่พุ่น ปิดท้ายยังไปเบิ่งกัน
แม่ลูกเบอร์ 7 เนาะ
7 นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วต่อไปสิพาไปเบิ่ง
เอาเบอร์ 8 ได้มาสองตัวครับ แม่สาวแพ็คคู่
เอางัวสาวนี่เป็นเบอร์ 8 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เอามานี่
อ่ะ นี่นะครับ งัวสาวเบอร์ 8 เป็นสาวทรงดีได้แหละครับผมนี่
ครับผม
งัวตัวละจักเดือนน้องก้อง
ตัวใน ตัวที่พี่ถ่ายอยู่นะครับ เป็นแม่สาวอายุได้ 6 เดือนครับผม
6 เดือนตัวนี้ยังงามนี่แหละ
โอ้ พี่น้อง สุดยอดครับผม อันนี้ความสูงกับ 130 ครับ
130 ได้เด้อครับ
125 บวกๆ ถึง 130 ไป
ลูกพ่อใดก่อนนี่
ตัวนี้ลูกพริกแดง
พริกแดงนะครับพี่น้อง
ทรงดีครับผม
125 บวกไปหา 130
อันนี้คือผมสิยกคู่นะครับพี่ เอาเฮาเบิ่งไปทีละตัวก่อนเนาะ
เป็นเบอร์เดียวกันนะครับพี่น้อง
เป็นเบอร์เดียวกันครับผม
อ่ะ ตัวนี้เอา ราคานี่สิบอกแบบ
แม่นครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปทีละตัวก่อนเนาะ เบิ่งทีละตัวก่อนครับ
ทีละตัวนะครับ สวย นี่
ครับผม
เล็บแข้งขาบ่มีปัญหา
โบดเต็มเครื่องครับผม
งามนะครับ เต็มเครื่องนะครับ เอาหางใหญ่ๆ กลมๆ นี่แหละครับผม นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
เบิ่งตัวนี้ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
นี่
ตัวนี้ก็ใส่ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ 120 บวกครับ 125
เป็นโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง
โล้นธรรมชาติตัวนี้ครับผม
เป็นโล้นธรรมชาตินะครับ
แม่สาวแดงทุกตัวครับ แดงเสมอทุกตัว
ตัวนี้ลูกพ่อใดก้อง
ตัวนี้ทับโตครับพี่
ทับโต
ทับโตมากครับผม
คู่นี่นี่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ 29,000 บ่เอานะครับนี่
29,000 ท่านเอาดิพี่น้อง
บ่ท่านเอา เอา 24,500 ครับผม
อ่ะ 24,500
ตั้งแต่ตัวนี้ก็เป็นตัว 15,000 เลยครับ
อันนี้หมื่นกว่าเลย
อันนี้คือเอาเป็นทั้งสอง คือผมให้ไปในราคายกครับผม
สิเน้นเบิ่งตัวงามๆ เนาะ
แม่นครับ
สำหรับผู้ใดอยากแยกนี่ถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โทรถามแยกเอาก็ได้ครับ อันนี้คือเฮาขายเป็นราคายกคู่ครับ แต่ว่า
ครับ
ตัวนั้นมันก็เป็นตัว 15,000 แล้วล่ะครับ
เป็นตัวดีหมื่นกว่า
แม่นครับผม
นะครับ คือ 20,000 เท่าไหร่ก็คู่นี่
24,500 ต่อได้เลยพี่
เดี๋ยวเด้อ 24,000 นึงไหมพี่น้อง
ต่อได้ครับผม
24,500 นะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
นี่ต่อได้ อ่ะ ที่เบิ่งคู่นะครับ แดดมาแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่ 24,500
คือจับใส่เมาไหมนะครับ
อันนี้มันธรรมชาติของงัวน้อย คันปล่อยเสียมันก็เล็บหญ้าอยู่นี่แหละพี่น้อง
ร้อยเสียกับเล็บหญ้า แต่ว่าเฮาคือ
จับมาถ่ายให้พี่น้อง
จับไปให้พี่น้องเบิ่งครับผม
มันหูหนึ่งดอกครับ นี่ จริงๆ มันหูเลย นี่โล้นธรรมชาติ
จับได้ครับพี่
มันจับได้อยู่พี่น้อง
แม่น
นี่มันบ่ชินกับขุมซื่อๆ กะธรรมชาติของงัวเด็กน้อยนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ เอาพ่อเอาบ่ 24,000 คู่นี่
แม่นครับผม
เดี๋ยวเด้อ ผมสิเบิ่งคู่นี้อีก ผู้ใดเห็นบ่ทันชัด สีมันทันได้แดดออกเมื่อกี้
สีแดดออกครับ
ทวนให้เบิ่ง
นี่
หันหน้าทางคุณลูกนี่ งามๆ นี่แหละครับผม นี่เด้อ เด็ดเลย มักคู่นี่แฮงพี่น้อง อ่ะ แม่ฮู้ฮู้ อ่ะ นี่แหละ
นี่ครับ
ก็มื้อนี้มีให้แค่นี้เห็นบ่ก้อง
มีให้แปดเบอร์ครับผม แม่มานมีอยู่ห้า แม่ลูกสองโคมนะครับ แล้วก็แม่สาวมีคู่หนึ่งนี่แหละครับ
ครับผม อ่ะ
สำหรับคลิป แดดออกพอดีเนาะ
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ